สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยจะมารีวิวสกินแคร์เกาหลีน้องใหม่ที่พลอยเพิ่งสั่งมาแล้วก็ใช้มาครบแล้วทั้งหมด 15 วันนะคะ จะมารีวิวผลลัพธ์ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ก็สำหรับสกินแคร์ตัวนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ APLB ค่ะ อันนี้นะคะ ซึ่งย่อมาจาก A plus B นั่นเองค่ะ ก็สำหรับสกินแคร์ตัวนี้นะคะพลอยสั่งมาเป็นเซตเลยก็จะมี 4 ตัวมาให้นะคะ ตัวแรกอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโทนเนอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Mist Essence และอันนี้ก็แอมพูเซรั่มและตัวสุดท้ายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น facial cream ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูไปทีละตัวเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเริ่มจากที่ตัวโทนเนอร์ก่อนละกันในอันดับแรกของการแบบดูแลผิวพรรณนะคะสำหรับในส่วนโทนเนอร์นะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็คือเป็นกล่องข้างนอกนะคะ และอันนี้ก็เป็นแบบผลิตภัณฑ์ด้านในค่ะ นี่ก็คือพลอยใช้มาประมาณ 15 วันแล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้พลอยก็ใช้ลงมาประมาณนี้จากเต็มขวดนะคะ ก็ใช้ลงมาประมาณนี้แหละนี่ค่ะ ก็วิธีการใช้งานนะคะ ก็สามารถหยดใส่สำลีได้เลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เช็ดตามที่แบบผิวหน้าของเราก็เดี๋ยวจะมาเช็ดให้ดูเหมือนกันนี่ คือสีน้ำมันจะดูขุ่นๆนิดนึงนะเพื่อนๆ แล้วก็หยดใส่สำลีได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบใส่ตามชอบได้เลยนะ อันนี้ลองใส่ให้เยอะๆเลยนี่ เราก็แบบเช็ดทำความสะอาดหน้าแบบนี้ได้เลยนะทุกคน คือมันเป็นการเปิดรูขุมขนของเรา เอาแบบบางทีเวลาเราล้างหน้า เราล้างอาจจะล้างไม่ได้สะอาดใช่ป่ะเพื่อนๆ เราอาจจะยังมีสิ่งตกค้างอยู่ในผิวหน้าของเราอ่ะ ดังนั้นอ่ะ ถ้าเราแบบไม่มีโทนเนอร์สำหรับเช็ดก่อนที่จะลงแบบครีมบำรุงต่างๆนะ หน้าของเรามันก็จะแบบเหมือนแบบมีสิ่งสกปรกแล้วตามด้วยครีมอีกทีนึงอ่ะ ก็จะได้แบบมันก็จะแบบไม่สามารถเข้าไปแบบบำรุงผิวของเราได้อย่างเต็มที่นะ นี่แล้วก็เช็ดทำความสะอาดด้วยโทนเนอร์ออกก่อนนะคะ นี่พลอยเพิ่งล้างหน้ามาเพื่อนๆดูดิ คืออันนี้คือเช็ดให้ดูเลยว่าแบบเมื่อกี้ก่อนก็คือสำลีมันขาวนี่ก็คือเห็นว่าแบบมันมีความดำๆนะ นี่ค่ะตัวที่2นะคะ ตัวนี้ก็คือ Mist Essence ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะมาในรูปแบบคล้ายๆเนื้อแบบคล้ายๆโทนเนอร์นะ คือมีความแบบสีขาวขุ่นเนี่ยทุกคน นี่แบบนี้นะคะ แล้วแต่หัวตรงนี้จะเป็นสเปรย์ อันนี้คือพลอยอาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะคะ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยมันก็เลยหดไปไม่เยอะค่ะ ก็จะเป็นฉีดแบบระหว่างวันนะคะ ก็แบบช่วงไหนที่รู้สึกว่าหน้ามันแห้งหรือว่าหน้ามันแบบรู้สึกขาดความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็จะฉีดตัวนี้ แต่คือช่วงนี้อากาศมันร้อนมากอะทุกคนเราก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ฉีดนะคะ แล้วก็จะมีฉีดหลังแบบอาบน้ำคือทาครีมอะไรพวกนี้เสร็จแล้วอะแล้วก็ฉีดพรมที่หน้าอีกทีนึง เพราะว่าตอนคืนเปิดแอร์แล้วมันหนาวไงมันก็จะทำให้เราอาจจะหน้าแห้งได้ เราก็จะฉีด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 ไปนะคะ ก็อันนี้ก็ชอบใช้นะ แต่อาจจะไม่ได้ใช้ตอนกลางวัน เพราะว่าตอนกลางวันมันค่อนข้างร้อนมากเลย ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ ตัวนี้ ไปต่อตัวที่3กันค่ะ นี่ก็คือเป็นแอมพูเซรั่มนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ของเขาก็คือเป็นขวดเซรั่มแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นหัวดูดเซรั่มขึ้นมาอย่างนี้ นี่ texture ก็จะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มันก็จะเป็น feel แบบเซรั่มเข้มข้น ประมาณนี้ประมาณนี้ เวลาใช้ก็สามารถบีบขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็หยดลงที่หน้าแล้วก็ไอ้นี่ได้เลยนะเกลี่ยไปให้ทั่วนะทุกคนก็คือ ประมาณนี้ตัวนี้นะคะ เวลาลงไปที่ผิวหน้าจะรู้สึกว่ามันก็ชุ่มชื้นดีนะแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่ามีความชุ่มชื้นอยู่ที่ผิวหน้าหลังใช้นะคะ เนี่ยมันก็จะเริ่มแต่ว่ามันซึมเร็วอยู่เหมือนกันนะ ก็คือทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มซึมแหละ นี่นะคะ นี่ประมาณนี้ ไปต่อกันที่ตัวสุดท้ายค่ะเพื่อนตัวนี้ก็คือเป็น facial cream นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความหนาแน่นที่สุดถ้าเทียบกับ4ตัวนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบในรูปแบบของครีมนะคะ จะลองใช้เพื่อนๆดู คือเนื้อครีมอ่ะมันจะมีความแบบเข้มข้นนะทุกคนเห็นใช่ไหมนี่เห็นไหมครีมมันจะเข้มข้น และสามารถลงที่หน้าได้เลยนะ เนี่ย ก็ทาถูๆไป นี่นะคะ ครีมตัวนี้เขารู้สึกว่าแบบถึงมันจะเข้มข้นนะ มันเป็นเนื้อครีม แต่ว่ามันยังมีความแบบ เบาบางอ่ะ มันมีความแบบรู้สึกทาไปแล้วมันก็รู้สึกเบาบางนะ ตัวนี้นะคะ หลังใช้ก็คือรู้สึกว่ามันกักเก็บพวกความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวหน้าของเราได้อย่างดีนะ มันจะรู้สึกว่าผิวหน้ามันจะดูแบบมีความแบบฉ่ำๆหน่อยๆด้วย นี่นะคะมันนี้ส่วนประกอบหลักๆของทั้ง4ตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบที่1เลยก็คือ Microfluidizer Glutathione ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยปรับโครงสร้างของผิวหน้าของเราค่ะ ด้วยกลูตาไทโอน แล้วก็ตัวกลูตาไทโอนตัวนี้นะคะ ก็จะมีอนุภาคที่ขนาดเล็กค่ะ จะเป็นอนุภาคนาโน ซึ่งตัวนี้นะคะมันสามารถเข้าไปดูแลผิวของเรา แล้วก็บำรุงผิวของเราได้อย่างแบบชั้นที่แบบมันลึกๆอะทุกคน ดังนั้นอะมันก็จะช่วยให้ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้ด้วยนะคะ ส่วนประกอบที่2นะคะ ก็จะมีไนอาซินาไมด์ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวของเราเช่นกันค่ะ ส่วนประกอบที่3นะคะ ก็จะเป็นสารสกัดจากใบบัวบกค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นการปลอบประโลมผิวสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายค่ะ แล้วก็จะช่วยบำรุงผิวของเรานะคะ กรณีที่เราออกไปเจอมลพิษ ออกไปเจอแบบภาวะสิ่งแวดล้อมที่แบบเป็นปัจจัยภายนอกค่ะ มันก็จะช่วยดูแลเราได้ในจุดนี้ด้วย หลังจากใช้ครบ 15 วันนะคะ พอรู้สึกว่าเซตเนี้ยมันช่วยให้พลอยหน้าดูกระจ่างใสขึ้น หน้าดูเกลี้ยงขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกพวกแบบรอยจุดด่างๆอย่างเงี้ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดนะเพื่อนๆ และในส่วนของความชุ่มชื้นก็คือเอาไปเลย 100% นะ <laughs> เขารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างชุ่มชื้นมากนะสำหรับใครที่ต้องการความชุ่มชื้นให้กับหน้านะ ก็คือตอบโจทย์มากในส่วนของอาการแพ้นะคะ คือพลอยใช้ครบ 4 ตัวมาครบ 15 วันนะ ก็ไม่มีอาการแพ้ใดๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้น แต่ว่าถ้าสำหรับเพื่อนๆนะพลอยก็ไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นจะแพ้ไหม แต่ว่าจากส่วนประกอบที่พลอยอ่านมานะ ก็คือเป็นส่วนประกอบที่ค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ และผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ก็มีการผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วว่าแบบคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ดังนั้นนะพลอยก็คิดว่า ไม่น่าจะแพ้กันนะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่กับแบบสภาพผิวหน้าของแต่ละคนด้วยนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องลองใช้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับ4ตัวนี้นะคะ ที่พลอยชอบที่สุดเลยนะ จะมีโทนเนอร์กับตัวเซรั่มอะค่ะ เพราะพลอยรู้สึกว่าที่ชอบโทนเนอร์ก่อนเลย ก็คือปกติอะเป็นคนที่ล้างหน้าอาจจะเป็นคนล้างไม่ค่อยสะอาดมั้ง รู้สึกว่าแบบพอหลังใช้โทนเนอร์ทีไรรู้สึกว่าหน้าจะมีแบบ มีอะไรดำๆออกมาตลอดเลยเพื่อน พอเราใช้โทนเนอร์เช็ดใช่ไหมคะ แล้วรูขุมขนเราเปิดรูขุมขนเราสะอาด แล้วเราก็มีการลงตัวเซรั่มตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็จะรู้สึกเลยว่าแบบผิวหน้าของเราได้รับการบำรุงอย่างดีอ่ะมันจะรู้สึกได้เลยว่าตื่นเช้ามาแล้วหน้ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยหน้ามันได้รับการบำรุงนะเมื่อคืนเลยประมาณนั้นนะก็เลยรู้สึกชอบ2ตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าตัวไม่ใช่ว่า2ตัวนี้ไม่ชอบนะ ไม่ใช่ว่าตัว Mist Essence ไม่ชอบ ไม่ใช่ว่า Facial ไม่ชอบ ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าชอบที่สุดก็ชอบ2ตัวนี้ค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปพลอยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อยากให้พลอยรีวิวอะไรก็เม้นบอกไว้ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ค่ะ ไปละ